Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Eh, terima kasih kepada eh, anggota kerja dan mak semua. Hari ni kita mari nak uh, buat persiapan dalam jepuk uh, bagi กลุ่ม atau แบ่งสาย ครับขอต้อนรับสู่ต้นตันหยงสเตเดียมโรงเรียนต้นตันหยงครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนอายุไม่เกินสิบสามปีเป็นครั้งแรกของต้นตันหยงครับดาวเอะคาเดมี่ต้นตันหยงทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันและคณะกรรมการและผู้บริหารโรงเรียนต้นตันหยงขอต้อนรับโค้ชและทีมนักกีฬาทุกคนที่สมัครลงแข่งขันการแข่งขันกีฬาต้นตันหยงคัพครั้งที่หนึ่ง ยู สิบสาม ในวันนี้เป็นการจัดกลุ่ม เป็นการแบ่งกลุ่มแบ่งสายเป็นสี่สาย A B C D ทั้งหมดรวมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบ ทีมทางเจ้าภาพขอต้อนรับตั้งแต่บัดนี้จนถึงเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันกีฬาต้นตันหยงขอให้ทีมงานทุกคนเตรียมพร้อมและก็ทีมนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันร่วมการเป็นสักขีพยานในการคัดเลือกทีมหรือเป็นการแบ่งสายทีม A B ขอฝากเวทีนี้ให้กับทีมงานในการจัดแบ่งสายเชิญท่านทีมงานครับ
ครับครับต่อไปจะเป็นการหยิบฉลากนะครับผมแบ่งสายนะครับคือแต่ละสายจะแบ่งสาย A ก่อนครับสาย A ก่อนนะครับ ครับโดยแต่ละสายจะแบ่งเป็นสี่สายสาย A สาย B สาย C และก็สาย D นะครับ โดยจะแบ่งเป็นสาย A ก่อนนะครับอ่าสาย A ห้าทีมสาย B ห้าทีมสาย C ห้าทีมแล้วก็สาย D ห้าทีมนะครับอ่าเรามาดูสาย A ก่อนนะครับว่าอ่าทีมแรกจะเป็นทีมไหนนะครับ อ่า หกดารุลฟุลกอนนะครับดารุลฟุลกอน สาย A นะครับ สาย A ดารุลฟุลกอนเห็นไหมครับฟุลกอน อ่าครับผม ต่อไปนะครับ เจ บี Star นะครับ เจ บี Star นะครับ สาย A นะครับสาย A อ่ะทีมที่สาม แสงธรรม โกลก นะครับแสงธรรมโกลกนะครับ แสงธรรมนะครับ ต่อไปนะครับทีมที่สี่นะครับสาย A ทีมที่สี่ครับ อัลบารอกัตนะครับอัลบารอกัต ปัตตานีนะครับอัลบารอกัตมาจากปัตตานี โอเคต่อไป ทีมที่ห้าสำหรับสาย A นะครับ สัมพันธ์วิทยา ครับสัมพันธ์วิทยา ครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นสาย B นะครับสาย B นะครับเรามาดูทีมแรกนะครับสาย B ตะมะยุงนะครับ อ่าตะมะยุงตะมะยุงเชิงคีรี ตะมะยุงนะครับตะมะยุง โอเคทีมที่สองสาย B นะครับ อิบติดานะครับอิบติดา ครับ อิบติดาลาลุนะครับ ต่อไป ทีมที่สามสาย B นะครับ อัครศาสตร์ ยี่โงนะครับอัครศาสตร์ ต่อไปทีมที่สี่สำหรับสาย B โปฮงตันยงนะครับอ่าโปฮงตันยงนะครับ โปฮงตันยง slow slow ต่อไปทีมที่ห้าสำหรับสาย B ครับ คัมพีอะคาเดมี่นะครับคัมพีคัมพี B นะครับ B อ่าชุด B นะครับคัมพีอะคาเดมี่ชุด B ครับ สาย B นะครับสาย B โอเคต่อไป สาย C นะครับผมอ่าสาย C นะครับเรามาดูทีมแรกว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ สิริธรรมสิริธรรมนะครับสิริธรรม สิริธรรมนะครับ อ่าสิริธรรม ต่อไปทีมที่สองสำหรับสาย C นะครับ รุสมี อ่ารุสมี รุสมี รุสมีนะครับ อ่าจะไปอยู่ในสาย C นะครับ ทีมที่สามสำหรับสาย C นะครับ ร่มเกล้าอ่าร่มเกล้านะครับ ร่มเกล้า ร่มเกล้ายี่งอนะครับ ต่อไปทีมที่สี่สำหรับสาย C น้องใหม่ เอฟ ซี นะครับอ่าน้องใหม่น้องใหม่ เอฟ ซี นะครับ น้องใหม่ น้องใหม่ เอฟ ซี ต่อไปทีมที่ห้า บารอสอะคาเดมี่นะครับ บารอสอะคาเดมี่ บารอสอะคาเดมี่จะอยู่ในสาย C นะครับ ต่อไป สาย D นะครับสาย D อ่ะทีมแรกเป็นทีมไหนนะครับ ดาราวิทยา นะครับดาราวิทยา ดาราวิทยานะครับ อ่าดาราวิทยา โอเค ทีมที่สองสำหรับสาย D นะครับเหลืออีกกี่ทีม สามทีมแล้วนะครับ เพื่อนตันหยง เอฟ ซี นะครับเพื่อนตันหยง เอฟ ซี นะครับ อ่า เพื่อนตันหยง เอฟ ซี นะครับ ต่อไปทีมที่สามสำหรับสาย D นะครับสายสุดท้ายแล้ว คัมพีอะคาเดมี่ A นะครับ คัมพีอะคาเดมี่ A นะครับ ดูแล้วสาย D น่าจะดุเดือดนะครับ อ่า สาย D ทีมที่สี่จะเป็นทีม ไอ เอส พี ยู สิบสาม นะครับ ไอ เอส พี ยู สิบสาม อ่ะโอเคเรามาสรุปกันนะครับว่าแต่ละสายมีทีมไหนบ้างนะครับเรามาดูสาย A ก่อนนะครับสาย A นะครับสาย A จะมีทีมหนึ่งดารุลฟุตกรนะครับสอง เจ บี Star ศาสตร์นะครับสี่โบฮงตันยงนะครับห้าคัมพีอะคาเดมี่ B นะครับ อ่ะสาย C ต่อนะครับสาย C นะครับจะมีสิริธรรมนะครับสองรุสมีนะครับสามร่มเกล้านะครับยิงงอสี่น้องใหม่ เอฟ ซี นะครับห้าบารอสอะคาเดมี่ อ่ะและสุดท้ายนะครับสาย D นะครับดาราวิทยานะครับผมสองเพื่อนตันหยงนะครับสามคัมพีอะคาเดมี่ A สี่ ไอ เอส พี ยู สิบสาม ห้าปาเตรายอ เอฟ ซี ปาเตรายอนะครับผมอ่าโดยแต่ละสายนะครับอ่า นะครับในแต่ละสายจะแข่งขันพบกันหมดนะครับอ่าโดยจะเอาที่หนึ่งที่สองแต่ละสายมา อ่า อ่าหลังจากที่แข่งขันกันหมดแล้วนะครับจะเอาที่หนึ่งที่สองคะแนนเยอะที่สุดนะครับอ่ามาชนกันนะครับอ่าสมมติว่า ทีมที่หนึ่งของสาย A ได้คะแนน สูงนะครับจะมาเจออันดับสองของสาย B นะครับอ่าอันนี้สมมุตินะครับอ่า โอเค นะครับ
Bisa.
อืมไม่ได้ขออะไรหรอก
ครับเป็นอันเสร็จสิ้นการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลต้นตันยงครับครั้งที่หนึ่ง ยู สิบสาม ทางทีมงานขอให้นักกีฬาและโค้ชผู้รับผิดชอบแต่ละทีมให้ติดตามทางเพจของอาฟุตบอลดาวหลัดต้นตันยงครับและก็ต้นตันยงต้นตันยงไลฟ์สดและทางช่องของต้นตันยงเรื่องเกี่ยวกับเกมและก็กติกาต่างๆแล้วก็กฎระเบียบทางเจ้าภาพจะแจ้งทางไลฟ์ของต้นตันยงดังนั้นหากนักฟุตบอลหรือทีมใดที่มีเรื่องจะสอบถามเชิญติดต่อกับผู้ประสานงานผู้ประสานงานอาจารย์อามิงฮามิบางงูได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็พบกันวันที่อะไรนะวันวันที่ยี่สิบแปดคือวันศุกร์นี้ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้าที่ต้นตันยงเวลาประมาณเก้านาฬิกาพร้อมกันที่ต้นตันยงครับกับผมในนามผู้จัดผู้จัดการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบสาม ต้นตันยงครับครั้งที่หนึ่งขอขอบคุณกับทีมนักกีฬาและก็สตาฟโค้ชและก็ทีมงานทุกคนที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้และเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตบอลต้นตันยงครับครั้งที่หนึ่ง ยู สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขอขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับ Terima kasih kepada semua dah penonton semua dah. Terima kasih. Terima kasih.